สวัสดีครับพี่วันนี้ผมจะพาไปชมเหรียญหลวงปู่ขำครับ ปีสองหก เพิ่งได้มาใหม่เลย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกันครับ เหมือนอย่างแรกที่ผมอยากให้ดูอันดับแรกเหมือนเดิมเม็ดตาหลวงพ่อ เห็นไหมคมแล้วกลม เห็นไหมของเก๊ผมดูน่าจะบวมๆนะ องค์นี้น่าจะผอมกว่าหน่อย ถ้าของถอดอาจต้องบวมกว่าอยู่แล้ว ของถอดน่าจะเล็กกว่าไม่ได้ ดูมุมปากคมนะ คมเลย ขอบตาดู มีเส้นหน้าผากนะ เส้นหน้าผากมีนะ นะ เห็นไหมเส้นหน้าผากมีนะดูตา หูคมๆเลย จีจีวร จีวรเขาเป็นริ้วแบบคมๆเลยนะหลายๆริ้วคมมาก จีวรคมมาก นะจีวรคมคมทุกเส้น คมยันประคต ประคตรัดเอวก็ยังคมเห็นไหม เส้นประคตเส้นอะไร ดูไหลลงไหล ดูตัวหนังสือกัน มา เป็นแท่งเลย เป็นแท่งเลยเป็นแท่งแล้วคมเลย สระอำมีหัวไม่รู้เห็นไหม โยเขาจำหน้าหลวงพ่อ เก๊ไม่เหมือน หน้าจะอ้วนๆหน้าหลวงพ่อตัวจริงจะผอมๆอย่างเงี้ย ดูขอบตัด ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีกเห็นไหม ตรงนี้อาจตัดสุดบ้างก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา มาลงกล้องดูข้างหลัง วัด ยาง ณ รังษี ตำบลตะลุง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เหรียญนี้ก็เล่นหาราคาหลักพันนะครับ พันต้นๆ ดูหัวห้องหัวห้องปกติ หนึ่งล่างหนึ่งฟองนะความคม ว่ามิติเห็นไหม จะไม่ ตื้นเบอร์เรียบเสมอกันไป มีรอยขูดบล็อกบ้างอะไรบ้าง เป็นธรรมชาติไป หัวไหล่เห็นไหม รอยขูดบล็อกตรงไหปลาร้าตรงไหนจะมีรอยขูดเห็นไหม ดูจีวรคมๆเลย ดู มีเส้นแตกอันนี้เส้นหนึ่ง ตรงแขน ตรง ตรงปลายแขนเลย ครับยังไงไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆชอบไม่ชอบติชมได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆขอบคุณครับ